สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็มากินดินเนอร์นะคะ สังเกตและรู้แล้วว่าทำไมเสียงมันก้องนะคะ เพราะว่าห้องมันเสียงก้องนั่นเองนะคะ ห้องมันเสียงก้องก็อาจจะเป็นเพราะว่าของอิ่มมันมีไม่ค่อยเยอะนะคะ มันเลยทำให้ห้องมันโล่ง แล้วหอเนี่ยที่มาอยู่เนี่ยเสียงมันค่อนข้างก้อง ค่อนข้างสะท้อนนะคะ ดังนั้นที่อิ่มเคยบอกว่า ห้องไหนทำอะไรนี่ถ้าเป็นเสียงเปิดประตูเสียงอะไรคือมันก็ได้ยินกันหมดนะคะ ลักษณะของที่นี่ ดังนั้นตอนทำคลิปเนี่ยเสียงมันจะก้องเนาะ สังเกตว่าเสียงมันก้องนะคะ มันก็มาจากคุยแล้วก็เสียงในห้องนี่แหละ มันสะท้อนไปสะท้อนมามันเลยก้องนะคะ วันนี้ก็มากินนะคะ ก็มีไก่ทอด อันนี้ลงบ่อยนะคะ แต่ว่าไม่เคยอธิบายว่าเท่าไหร่นะคะ ไก่ทอดอันเนี้ยไซส์ เดี๋ยวให้ดูไซส์ก่อนดีกว่า อยากให้เห็น เนี่ยโตมากเลยนะคะ ที่อื่นก็น่าจะ 20 บาทนะคะ ถูกก็ 15 เจ้านี้เขาขายแค่ 10 บาทนะคะ อร่อยมากด้วยนะคะ เป็นไก่ทอดที่กาดนัดทุ่งแพะนะคะ ที่เวลาอิ่มกินแล้วก็ลงไก่ทอดบ่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านนี้นะคะ ที่กาดนัดทุ่งแพะเชียงใหม่นี่เองนะคะ นี่ใหญ่มาก เบ้อเริ่มเทิ่ม อันนี้ก็เป็นคอไก่ส่วนที่ไม่มีหัวนะคะ มีแต่คอแล้วก็มันนะคะ หนังมัน บางคนก็จะกลัวนะคะ อาจจะกลัวก็ได้นะคะ กลัวคอไก่ <laughs> กลัวมัน วันนี้นะคะไม่ทันนะคะ ขนาดไปเร็วมากนะ ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ปรากฏว่ามันทอดที่เอามาลงเป็น innovation นะคะ ก็คือที่มันล้ำไปกว่าหนังไก่ก็คือเป็นมันไก่ มันไก่ตัวนั้นอะหมดไปแล้วค่ะ ถุงละ 10 บาทถุงใหญ่ๆนั่นนะคะ ลักษณะมันไก่ก็คือ มันก็เหมือนกากหมูอะ แต่ว่ามันเป็นไก่เฉยๆนะคะ อิ่มชอบตรงที่ว่าเวลาเรามาคั่วนะคะ คั่วแล้วก็ไปกินแบบกับข้าวเนี้ย มันจะกรอบนะ กินกับข้าวกินกับน้ำพริกกรอบนะคะ คล้ายๆกากหมูเลยค่ะ เวลากินอ่ะ คล้ายๆกากหมูแล้วน่าจะเอามาผัดใส่พริกแกง แล้วก็ใส่ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว แล้วก็เอาแบบทอดๆนั้นโรย ถ้าจะอร่อยเนาะ ก็คิดจะทำอย่างนั้นนะคะ แต่ปรากฏว่าหมดไวมากนะคะ แล้วเจ้าของร้านบอกว่าเมื่อวานเขาไปทอดขาย ปรากฏว่าคนแย่งซื้อกันมากนะคะ คนแย่งซื้อกันมาก โอ้โห เหมือนกับเป็นสินค้าฮอตฮิตเลยนะคะ ถุงใหญ่เบ้อเริ่มที่ให้ดูนะคะ เป็นมันไก่นะคะ เรียกว่ามันไก่นะคะ มันไม่ใช่หนังไก่ค่ะ มันเป็นส่วนของมัน แล้วรสชาติมันก็ถ้าเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ คนไม่เข้าใจว่ามันไก่คืออะไรก็คล้ายกับกากหมูนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นไก่เฉยๆนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผัดพริกแกงที่ทำไว้แล้วก็เอาลงให้ดูนะคะ อันนี้แบ่งไว้กินมื้อเย็นนะคะนี่ ผัดพริกแกงหน่อใส่ไก่นะคะ อร่อยมากเพราะว่าได้น้ำพริกดีนะคะ ได้น้ำพริกมาจาก <coughs> กาดเมืองใหม่นะคะ ได้น้ำพริกมาจากกาดเมืองใหม่ โอเค กินกันเลย นี่ทำเองเนอะ มีคลิปทำด้วยนะคะ เห็นไหมอิ่มบอกแล้วว่าอิ่มว่างจัดนะคะ อิ่มถึงได้ทำคลิปกินได้อีกนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่ว่างนะคะ หายสาบสูญ หายสาบสูญไปเป็นปีๆนะคะ ผัดพริกแกงนี่ถ้าเจอพริกแกงแบบพริกเครื่องแกงอร่อยคือชนะเลิศ มันก็ทำให้อร่อยไม่ยากนะคะ ขอแค่พริกแกงมันดีมันอร่อยพริกแกงที่ซื้อกันเมืองใหม่นี่ไม่เค็มนะคะ รสชาติกำลังดีแล้วมีความเผ็ด ติ่มเพิ่มพริกหนุ่มไปนะพริกหนุ่มตัวนี้เผ็ด ตอนแรกจะเอาพริกแดงจินดาแต่บอกว่า จะมาซื้อร้านในซอยนะ ไม่มีหมดจ้ะ ไม่ซื้อกันเมืองใหม่เพราะอะไรเห็นกันเมืองใหม่ขาย10 บาทเลยไม่ซื้อ กะมาซื้อในซอย5 บาท ไม่มี ไม่มีขาย กินไก่ กินไก่บ้าง วันนี้เขาถ้าจะทอดแบบอันนี้หน่อยบางอันก็เห็นไหมค่ะวันนี้ถ้าจะไฟแรงไปหน่อย ขนาดไป4 โมงเย็นนะคนลุม ร้านนี้ขายดีมาก คนลุมตลอด น่องเขานุ่มมาก ถ้าไก่เป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นชิ้น5 บาทก็มีจะเป็นส่วนเหมือนกับเขาตัดอกตัดส่วนสะโพกแบ่งอ่ะนะคะ คอนี่ก็5 บาท อันนี้เป็นคอส่วนไม่มีหัวนะคะ เขาจะมีแบบเป็นคอส่วนมีหัวด้วยนะหรือว่าใครที่ไปเดินกาดทุ่งแพะบ่อยๆนี่ น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ ว่ามันจะมีเจ้า ที่ขายไก่ทอดใหญ่ๆขายมานานนะนานมากกาดทุ่งแพะไหน กาดทุ่งแพะป่าแดดนะคะ เป็นตลาดนัดนะคะหรือกาดนัดนั่นเอง เชียงใหม่อากาศเย็นนะคะ ตอนนี้ อากาศดีเสียดายมันมีฝุ่นนะคะ ถ้าไม่มีฝุ่นนี่จะเป็นเมืองที่แบบเหมือนสมัยก่อนนะคะ ก็คือเชียงใหม่จะเป็นเมืองที่โรแมนติกเนาะ ฤดูหนาวใครก็อยากมาเที่ยวเนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วพวกฝุ่นเนี่ยถ้าขึ้นไปบนดอยก็ไม่ค่อยจะมีนะ เพราะว่าต้นไม้จะช่วยซับนะ แต่ว่าถ้าในเมืองนี่ก็จะเห็นชัดนะคะ เรื่องของฝุ่นควัน PM จบคลิปเลยดีกว่าไม่รู้จะคุยอะไรละ กิน โชว์ของกินให้ดูเฉยๆนะคะคลิปนี้ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ